ลำดับต่อไปนะฮะจะเป็นวิธีการเชื่อมต่อนะครับระหว่างเจ้าตัว Uxbridge กับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับผมด้วยกันทั้งหมด 3 แอปพลิเคชันครับ 1 เลยคือ Google Home ครับ 2 คือ Spotify หรือว่า YouTube Music นั่นเองครับ และ 3 นะครับ Google Assistant ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะอย่าลืมเด็ดขาดก็คือต้องเสียบปลั๊กเจ้าตัว Uxbridge ด้วยนะครับ ลำดับต่อมานะฮะก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับลำโพงกับ Wi-Fi ที่บ้านต้องทำการรีเซ็ตลำโพงก่อนนะครับ วิธีการรีเซ็ตลำโพงเนี่ยนะฮะก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่กด 2 ปุ่มนั้นเท่านั้นเองนะฮะหนึ่งเลยคือปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือปุ่ม treble ลบนั่นเองครับ กดตามนี้เลยครับ โฮไว้นะฮะกดค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะครับ จนมีสถานะไฟด้านหน้าขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะประมาณ 10 วินะครับ หลังจากที่เรากดรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้รอนะฮะเครื่องจะทำการรีเซ็ตนะครับประมาณ 1 นาทีนะครับ หลังจากที่ทำการรีเซ็ตเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีสถานะไฟนะฮะเป็น LED สีขาวนะครับกระพริบอยู่ด้านหน้านั่นหมายความว่านะฮะเครื่องพร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อแล้วครับ เมื่อพร้อมแบบนี้นะฮะให้ลูกค้าเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะฮะ Google Home นะครับทำตามขั้นตอนนะครับเพื่อตั้งค่าลำโพงกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับและทำตามในแอปพลิเคชันนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนั่นเองครับ ทีนี้ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันครับ Google Home ได้เลยนะครับ เราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Home ครับ หลังจากที่เข้าแอปพลิเคชัน Google Home ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยนะครับ สร้างบ้านหรือว่ายังไม่เคยสร้างแอปพลิเคชันนี้มาก่อนนะครับ เขาจะให้คุณกดเริ่มต้นนะครับ หรือว่าสร้างบ้านนั่นเองครับ เลือกบ้านนะครับ เพิ่มบ้านอีกหนึ่งหลังครับ กดถัดไปครับ ตั้งชื่อของบ้านได้เลยครับ อันนี้ผมขอตั้งชื่อบ้านว่า มาแชลแล้วกันนะครับ ที่อยู่ของบ้านก็ใส่เป็นที่อยู่ที่คุณอยู่ก็ได้นะฮะถ้าถามว่าทำไมถึงต้องใส่ที่อยู่ของบ้านนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านที่เรียกว่า Smart Device ได้ครับ รวมไปถึงสามารถสั่งการได้นะฮะระยะไกลโดยการผ่านทาง Google Assistant นะฮะ ทีนี้กดถัดไปนะหลังจากที่เราใส่ที่อยู่เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังค้นหาอุปกรณ์นะฮะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของมือถือนะครับที่คุณใช้แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ใช้ด้วยนะครับ ถ้าเจอตัวอุปกรณ์แล้วเขาก็จะขึ้นตามภาพเลยครับให้เรากดใช่นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะฮะกับตัวลำโพงนะฮะก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะประมาณไม่เกิน1นาทีนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็น ในส่วนของความเร็วมือถือแล้วก็ความมาเร็วของอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อนั่นเองครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้ว step ที่1นะฮะก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับให้เรากดใช่ครับ ขั้นตอนนี้นะให้เรา confirm ว่าถ้ามีอะไรปรับปรุงเกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะให้อัปเดตไหมนะให้เรากดได้สิตกลงนะครับ อุปกรณ์นี้อยู่ที่ไหนนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกห้องนะฮะที่เจ้าตัวลำโพงรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะไปวางในห้องนั้นๆนะฮะตรงนี้ผมขอเลือกเป็นห้องทำงานแล้วกันครับ ส่วนนี้นะฮะจะเป็นการ confirm วง Wi-Fi นะครับว่า Wi-Fi ที่คุณใช้กับ Wi-Fi ที่จะให้ลำโพงทำการเชื่อมต่อร่วมกันต้องเป็น Wi-Fi วงเดียวกันนะครับอย่ากดผิดล่ะตรงนี้ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดถัดไปนะครับตัวลำโพงก็จะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ทันทีครับ ช่วงเวลาในการรอตรงนี้ก็ไม่เกิน1นาทีนะฮะ แล้วก็ความเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็มือถือเหมือนกัน เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่เคยใช้ Google Assistant นะครับเจ้าตัว Google Home นะฮะก็จะให้ลูกค้าเปิดทำการนะครับ แอปพลิเคชัน Google Assistant นะฮะแต่พอดีว่าเครื่องของผมเนี่ยนะครับเคยใช้งานไปแล้วนะครับก็จะไม่ขึ้นในส่วนของ ขั้นตอนนั้นนะครับ จากคลิปก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับยอมรับ Voice Match นะครับเราก็กดยอมรับนะครับ Assistant จดจำเสียงของคุณได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าผมเคยใช้ฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ หลังจากการทำการซิงค์เสียงกับตัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดฉันยอมรับนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกบริการแอปพลิเคชันเพลงนะครับให้ sync ในกรณีที่คุณสั่งเปิดเพลงนะครับเขาจะเลือกแอปพลิเคชันนั้นก่อนนะครับเป็นแอปพลิเคชันแรกในการเปิดเพลงให้กับคุณนะครับตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็น Spotify Premium นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการลิงก์นะฮะแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับวิดีโออย่างเช่น Netflix เป็นต้นนะครับเพราะว่าลำโพงตัวนี้สามารถสั่งเปิด Netflix ได้ด้วยครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลำโพง Uxbridge ตัวนี้ก็จะพร้อมทำงานแล้วครับในห้องทำงานของเรานะครับ
สวัสดีนี่คือ Google Assistant ของคุณ
หลังจากที่ Connect เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับออกจากลำโพงนะครับ
พัฒนาเพื่อช่วยเหลือคุณ ถ้าต้องการดูตัวอย่างสิ่งที่คุณทำได้ ให้ดำเนินการต่อในแอป Google Home ได้เลย
เป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ